ลมหนาววอยวอยใจอายเฝ้าคอยเมื่อออกพรรษา
ตำแตงปลาแซลมอนพี่น้องตำแตงใส่ปลาแซลมอนอื้อเอาแบบ
ลายฝน ลมหนาวควยมา เหมือนทวงสัญญาให้อายเต่าคืน
เผ็ดๆสักหน่อยเนาะใส่พริกแห้งพี่น้องจ๋าดู หั่นเป็นลูกเต๋าลูกเต๋า
อายบ่ลวงหลอกเมื่อออกพรรษา
หิวหลายเลิกงานมาใหม่ๆ
เฝ้านับวันคืน
อยากกินอะไรเผ็ดๆพี่น้องอื้อมาเด้อพี่น้องจ๋า
คอยมือ เฮานั้นคลองชื่นหักน้องบ่ลืมบ่ร้าง
ตำแตงดู แตงก็ชิ้นเริ่มเทิม กำลังลวกเส้นเส้นหมี่พี่น้อง
ห่างลา เมื่อออกพรรษาปีนั้นสัญญา
นี่ กินกับ
หักเฮาบ่ลืม
เส้นหมี่ แซ
ความห่ักเขาแสนดูดดื่มจุดกระทูบบ่ลืม
บๆ ผ่านไปสิบนาที
ฝากเฮาซอย
<laughs> พี่น้อง จานเมื่อกี้นี่เหลือเท่านี้แหละ
จบจากน้องนั้นเฮ็ดงานพอได้
ว่าจะถ่ายคลิปกินสักหน่อย โอ้ย
สิมา แต่งดอง
ก็ถ่ายไม่ทันดอกเพราะว่าหิวหลายพี่น้องจ๋าห่วงดูหนังดา
สองเฮามันหมายเคียงคอคอยมือแต่งดอง
กินไปดูหนังไปเพลินๆเมื่อจานตอนไหนก็ไม่รู้เรื่อง
บ่ได้ ลืม ก่อนจากกันไป
นี่จ้าพี่น้อง
อ้ายลืมหัวใจฝากไว้งามชื่น
เหลือตอนมะเขือ โอ้อร่อยหลายอร่อยเหลือหลาย
ออกพรรษา
อร่อยไม่เหลือเลยนะคะทุกคนแซ่บ
อ้ายสิตาวคืน อย่าลืมดูแล